It's terrifying.
สวัสดีครับวันนี้ช่อง My Name Copy นะครับ วันนี้ผมจะมารวม youtuber ที่ support และสนับสนุนและเป็นแรงผลักดัน ให้ผมทำ YouTube นะครับในช่องในชื่อ My Name Copy ไปดูครับว่ามีช่องอะไรบ้าง โอเค ไปดูเลยไป ช่องแรกนะครับช่องแรกนะครับ ช่องแรกนะครับ ได้แก่ได้ได้แก่คุณครูพัทรพงศ์บุญหอนะครับ คุณครูครับ เป็นคนที่สอนเรื่องการถ่ายภาพและทุกสิ่งทุกอย่างให้ผมเป็น youtuber ถึงวันนี้ วิดีโอที่คุณครูลงล่าสุดนะครับ เป็นวิดีโอนี้นะครับ การดูของวิดีโอนี้อยู่ที่เท่านี้นะครับ คุณครูเข้าร่วม youtuber วัน YouTube วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันสิบแปด นะครับ การดูทั้งหมด การดูรวมทั้งหมด การดูของคุณครูรวมทั้งหมด สี่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า คนครับ ช่องที่สองนะครับคือช่อง บี บี เกียนทีวีนะครับ เป็นเพื่อนที่สนับสนุนให้ผมทำ YouTube เขาสนับสนุนผมตั้งแต่ตอนป .สี่ นะครับแต่ผมเพิ่งทำตอนป .ห้า คือซีรีส์ที่เขารวมที่เขาทำในเดือนที่ผ่านมานะครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับ การดูทั้งหมด ซีรีส์ของบีบีเกียนทีวีนะครับ คือซีรีส์ซีรีส์การผจญภัยในป่าแห่งฝันร้าย ช่องต่อไปนะครับ ได้แก่ ช่อง โอม ที เอช Channel นะครับ นี่ครับคือช่องนี้ วิดีโอที่เขาลงล่าสุดนะครับ คือวิดีโออันนี้ครับ วิดีโอนี้การดูทั้งหมด สามสิบ ครั้งครับ เขาลงเมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมาครับ คือเมื่อวานนี้นะครับ เขาเข้าร่วมการเป็น youtuber วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันสิบเก้า นะครับ การดูรวมทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ครั้งครับ แล้วช่องต่อไปที่คุณจะเห็นนั่นก็คือช่อง My Name Copy นะครับ คือผมนั่นเองนะครับ ผมเป็นคนที่ให้ความปรึกให้ความศึกษา เอ้ย ให้คำให้คำปรึกษาแก่ช่องโอมที Channel นะครับ นะครับ วิดีโอที่วิดีโอที่ช่อง My Name Copy ลงนะครับ คือช่องคือคลิปนี้ครับ แล้วก็การดูรวมทั้งหมดนะครับของคลิปนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าครั้งนะครับ ตรงนี้เลย เข้าร่วม YouTube เข้าร่วม YouTube นะครับวัน สิบสาม มีนา สองพันสิบแปด การดูรวมทั้งหมด ห้าพันสามร้อย ห้าสิบเอ็ด ครั้งนะครับ
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now.